สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองในกิจกรรมน้ำเดินได้นะครับ เป็นการจัดประสบการณ์แบบ STEM ศึกษานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมีกระดาษทิชชู่นะครับ น้ำเปล่า แก้วสำหรับใส่น้ำนะครับ แล้วก็สีผสมอาหารครับ สีผสมอาหารนี่ใช้เพื่อให้เห็นความชัดเจนของการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็เทน้ำลงไปในแก้วครับ ขั้นตอนที่2ครับ เราจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ดึงกระดาษทิชชู่ออกมาเป็นล็อกแบบนี้นะครับ แผ่นอย่างนี้ แล้วก็พับ แล้วก็บิดม้วนให้เป็นเกลียว สังเกตผลการทดลองครับ ว่าน้ำมีการเคลื่อนที่ได้อย่างไร และเคลื่อนที่ผ่านอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดลองกันครับ